ใครจะคิดหละครับว่าจังหวัดที่เรามองข้ามไป แค่ สาม ชั่วโมงนิดๆจากกรุงเทพ ไม่ได้เคยมาสักที มารอบนี้ ก็เลยลุยรอบจังหวัดนี้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือจังหวัดสระแก้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการไม่กี่บาทนะครับผมรายการทำให้คุณรู้ว่า เรื่องเงินมันไม่ใช่ข้ออ้างของการเดินทางนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระแก้วครับเราอยู่กันที่อำเภอคลองหาดเมื่อคืนเราก็นอนที่นี่แหละ คืนเมื่อคืนเรานอนกันตัวเมืองที่ชื่อว่า อ่าจำชื่อที่พักไม่ได้ละเมื่อคืนกลับมาถึงมาถึงที่สระแก้วก็ค่อนข้างจะดึกครับตีหนึ่งตีสองแล้วแล้วก็เข้าที่พักนอนกันแล้วผมแล้ววันนี้เรากะว่าจะลุยเมืองสระแก้วกันทั้งจังหวัดไปเลยคิดว่าน่าจะทั้งจังหวัดครับกับทริปสามวันสองคืนทริปนี้ครับผม โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่แรกก็คือ ทุ่งเก๊กฮวยของหมู่บ้านทับทิมสยามครับ อ่าเลยตัวเมืองมาประมาณสักสิบกว่ากิโลได้ครับผมแต่พี่เขาบอกว่า เก๊กฮวยมันจะบานช่วง หน้าหนาว ธันวามกราครับผม เรามาเร็วไปนิดนึง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเขาจะปลูกให้เป็นแบบเป็นสวนดอกไม้สูตรสวน อ่าพืชผักสวนครัวหรือว่า ดอกไม้สวยงามประมาณนี้ครับผมก็จะมีอ่าที่เราเห็นตรงนี้คือ เป็นต้นเก๊กฮวยครับผมข้างในก็จะเป็น อ่าพวกต้นสตรอเบอรี่ครับผมก็ เป็นหมู่บ้านชายแดน ที่อยู่ระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทยครับผม ก็ตรงนี้เขาน่าจะอีกสักหน่อยตรงนี้น่าจะพัฒนาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวครับแต่เรามาเร็วไป สักหน่อยครับผมหลายเดือนเลยแหละเราก็เลยไม่เห็นดอกเก๊กฮวยอ่ะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ ตรงนี้สักหน่อยแล้วก็ขับเล่นในหมู่บ้าน นี้ก่อนที่จะไปลุยกันต่อในเมืองสระแก้วครับ ทุ่งเก๊กฮวยบ้านทับทิมสยามครับ ศูนย์ห้าด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้าผมก็ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งมหัศจรรย์ตาม Google แบบนะก็บรรยากาศประมาณนี้ผมเป็นหมู่บ้านที่ รอบล้อมไปด้วยภูเขาครับผม วิวแบบนี้เลย นี่ครับ วิวสวยดิ Feel คล้ายๆวังวังเวียงอยู่นะ เป็นภูเขาหินปูนนะผม นี่ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ ถ้ำน้ำเขาศิวะครับผมก็
ไม่เท่าไหร่ครับสองร้อยกว่าโล
เรา ถึงที่ที่เขาบอกว่าตรงนี้เพิ่งน้ำท่วมไปประมาณสองสามวันนี้เองครับ ก็ขอคิดดูก่อนว่าจะเข้าถ้ำดีไหมเมื่อกี้ก็ไปถ่ายบรรยากาศดูข้างในค่อนข้างจะ น้ำขุ่นครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนกันว่าจะเข้าดีไหม แต่ไม่เข้าจริงเหรอ ไม่ลองไหนกูตามมาตั้งไกล
อ่ะเข้าครับเข้าไป
อ่ะ ไป
ไป
เข้าใกล้ครับเสียเสียคนเท่าไหร่พี่ถ้าเข้า
ก็คนละสี่สิบเองครับแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่ที่จะให้
สี่สิบบาท อ๋อครับได้ครับ
นะ
ไปไหนๆมาแล้วก็ดูซะหน่อยแต่แต่น้ำมันไม่ลึกมากใช่ไหมพี่มันประมาณ
มันมีช่วงลึกอยู่พี่ช่วง
ลึกอยู่ใช่ไหม
ช่วงลึกอะจะมีอยู่สามช่วงอะ
แล้วแบบมิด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 คอไหมพี่
ใช่ถึงคอเรานี่แหละแต่เราก็ใส่ชูชีพอยู่แหละ
อ๋อ
ใช่อันพวกเนี้ยต้องวางใส่กระมังที่ใส่แบตเข้าไป
อ๋อครับ ไป
รองเท้าเนี่ยรองเท้าแบบนี้ได้อยู่รองเท้ายางเงี้ย
อ๋อ ครับ
พี่ผู้ชายก็จะเปลี่ยนรองเท้าอันนั้นก็ได้รองเท้า
ครับ
ดำ
ไปเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกัน
เข้าห้องน้ำห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ชูชีพเลยครับ
ครับ
นะครับ ก็ไปจุดที่มันไปได้แล้วกัน
ใช่
ไหนๆมาแล้ว
ใช่มันจะผมกลัวมันจะมีจุดนึงที่เราต้องลอดข้ามอ่ะ
ไปครับผมก็ชุดพร้อม ชุดชีพพร้อม ก็ขับรถมาเกือบสองร้อยกว่ากิโลเมตรก็ไหนๆมาแล้วครับผม เข้าไปดูสักหน่อยแล้วกันกับ ถ้ำน้ำเขาศิวะเดี๋ยว ให้พี่เขาพาไปครับผมก็ค่าชูชีพคนละสี่สิบบาท และค่าไกด์แล้วแต่ ทุกคนทนจะให้ครับผม ไป แต่ตื่นเต้นนิดนึงครับผม เพราะเมื่อกี้ไปดูมาน้ำมันขุ่นมากเลย ไปลุยครับ นะครับทุกคน ลุยครับ
น้ำจะไม่สวยมาก ตรงนี้ค่อยก้าวลงนะครับ ไม่ก้าวนะพี่ เดี๋ยวเดินตามผมนะครับเดินตามผมมานะครับ
ครับ ล่วงเราล่วง เดี๋ยว ถึงสวยอยู่นะ เริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว
เย็นเจี๊ยบเลยใช่ครับระวังหินด้านนี้นะ
อืมเย็นดี ครับ
ครับ
เนี่ยทุกคนก็เราก็จะเห็นเป็นหิน หินย้อยเนาะ เป็นลายหิน นี่ครับ นี่พี่ก็บอกว่าข้างในมีค้างคาวด้วยมีค้างคาวใช่ไหมพี่
มีครับแต่มีน้อยแล้วพี่เดี๋ยวบางครั้งเขาก็จะบินสวนเราอยู่ตรงนี้นะครับ
มีน้อยเลย อืมบินสวนด้วย
ใช่ อ่าตรงนี้จะมีหินนะพี่
ครับ
ระวังศีรษะนะพี่ เดี๋ยวช่วงนี้จะลึกหน่อยครับพี่
อืม อืมครับ
เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ก็ได้
ได้ครับ
แต่ตรงนี้จะมีหินด้านล่างตรงนี้นะพี่
ครับ
หินก้อนใหญ่
ครับผมแล้วก็เราเดินเข้ามาสักระยะครับผมก็มีจุดที่น้ำลึก แล้วก็เมื่อกี้ถ้าทุกคน
ช่วงแรก
ฮะ
จะมีอยู่สามช่วงนะ
สามช่วงไงพี่ ครับผมก็ มีช่วงน้ำลึกสามช่วงตามที่พี่เขาบอกครับเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นในกล้องก็จะเห็นค้างคาวบินสวนหน้าเราไปด้วยครับผม ครับน้ำค่อนข้างจะเย็นเลย นะครับ ครับทุกคน ก็มีถ้าคนเห็นอย่างที่ผมเห็นก็จะเป็น เหมือนหน้าเหมือนหน้าคนนะครับผม บริเวณตรงนี้ครับก็พี่ก็บอกว่าตรงนี้เป็นความเชื่อของอาจจะเป็นหน้าของพระศิวะครับผม เห็นไหมนี่ครับ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเสาหลักของถ้ำนะครับเนี่ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็นี่เป็นม่านเป็นม่านน้ำหยด จะเป็นเหมือนมีรูลงมาแล้วก็ด้านซ้ายมือพี่นะครับนี่เขาเรียกวิหารทรายแก้วนะครับ
อืม
เดินเข้าไปได้ครับแต่ระวังหิน
อืม มันตรงนี้เป็นเป็นทรายนะ
ใช่ครับ
นี่ครับทุกคน
ถ้าฝนตกหนักๆนะพี่ถ้าน้ำมันไหลก็จะไม่เห็นเป็นตรงนี้นะต้องรอให้แห้ง
อืม
ใช่ครับ
ตรงนี้เหมือนเป็นทรายจุดเดียวด้วย
ใช่
ครับ นี่คือเสาหลักของถ้ำครับผม อืม ทุกคนที่เรา ไป ลองชิมได้ครับ จืด ครับผมก็อยากจะบอกว่า มันใช้ได้ครับผมกับอีกหนึ่งจุดถ้า มาสระแก้วอยากให้ลองแวะมาดูจริงๆครับผม ก็แนะนำว่าให้มาช่วง ที่ฝนไม่ตกน้ำใสๆผมว่าในถ้ำนี่น่าจะสวยแน่นอนนะผมเป็น unseen
ว่ายน้ำเป็นก็ดี
ฮะ
ว่ายน้ำเป็นก็ดี
เออว่ายน้ำเป็นก็ดีครับผมก็บางจุดอาจจะต้องเป็นป่ายแล้วมีบางจุดที่น้ำขาผมไม่ถึงเหมือนกัน โอเคครับผมนี่ก็คือถ้ำน้ำเขาศิวะผม ของจังหวัดสระแก้วเลยอำเภอคลองหาดมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับผมก็มาถึงที่นี่ ก็ แนะนำให้มาครับผม unseen สระแก้วจริงๆ สนุกครับผมได้บรรยากาศ adventure เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเปลี่ยนผ้ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อที่จังหวัดสระแก้วครับผม จากลองมาครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ตำบลพระเพลิงของจังหวัดสระแก้วครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆเราปักหมุดไปตรงนี้มันมีธารน้ำไหลแต่ป้าเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำมันไม่ใสอาจจะมีแบบ ปลาที่มันกัดคนหรือว่าอะไรแบบมงแมงน้ำไม่สะอาดครับปลาปลาปักเป้า เขาก็เลยแบบไม่อยากแนะนำให้ไปเที่ยวตอนนี้ครับก็เขาบอกว่าถ้ามาเที่ยว บริเวณเนี้ยน่าจะมาช่วงแบบ สงกรานต์หรือว่าช่วงหน้าหนาวตรงนี้น่าจะบรรยากาศดีครับผมก็ แอบเฟลนิดหน่อยครับผมกับจังหวัดสระแก้วก็เป็นช่วงที่เขาไม่เที่ยวกันนะเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอ กินลูกชิ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปแคมป์ตอนคืนนี้ดีกว่ากับ ที่เราปักไว้ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะก็หวังว่าให้เปิดนะผม โอเคครับกินลูกชิ้นกันก่อนกับกลางสี่แยกของ ตำบลพระเพลิงครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่จุดกลางเต็นท์ของเราวันแรกที่จังหวัดสระแก้วครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ ค่อนข้างกางยากครับเลยไม่ถ่ายบรรยากาศตอนกางเต็นท์ให้ดูครับผม นี่คือ วิวที่เราเอากางเต็นท์นะผมกับอ่างเก็บน้ำท่ากระบากผม ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วปล่อยๆเลยไม่ปล่อยอะเมื่อกี้ลมแรงมากเลย ครับผมไปเดี๋ยวตอนเย็นนี้เรากิน คงกินข้าวแล้วก็เสพบรรยากาศกันที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากกันนะผม แบบนี้เลย นี่ครับ ตรงนี้คือจุดที่เรากางเต็นท์นะผม มีหมอกมาเบาๆด้วยครับ ไกลๆ ใช้ได้เลย ครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ขอให้มิสเตอร์ดนทำกับข้าวก่อน ครับผมนี่คือหมูกรอบชิ้นแรกของ มิสเตอร์ดนครับผม สูตรโปรแกรมเมอร์ นี่ครับ เสียงฟังเสียงกรอบ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มป่ะ
อืม
เฮ้ยเอาวะ
เอาเรื่อง แป้ง <laughs> นี่
ต้องจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
นี่ครับ ดูความฉ่ำครับผม อืม ใช้ได้แล้วผม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครับผม บรรยากาศ ดีเลยฝนตกพรำๆ แต่ก็ไม่มีลมครับผม โอเคครับผม ค่ำคืนนี้ ชิลไปด้วยกันนะครับ กับ อ่างเก็บน้ำท่ากระบาก ไปครับผม ชิลไปด้วยกัน
เฮ้ยทำไมมันเค็มไม่ทั่ววะเนี่ย
สวัสดียามเช้าที่ อ่างเก็บน้ำท่ากระบากครับผม ตอนนี้เป็นเวลา อีกห้านาทีจะเจ็ดโมงแล้วผม นี่ครับอยากให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับผม สวยงามมากครับผม ก็จะบอกว่าอากาศเย็นสบายครับผมไม่ร้อน แล้วก็เมื่อคืนฝนตกพรำๆเกือบทั้งคืนแล้วผม สวยงามดีครับ น่ามาพายเรือเล่นหรือตกปลาเหมือนกันนะที่นี่ บรรยากาศใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูความใสของน้ำครับ จะบอกว่าน้ำใสมากๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเช้านี้เราคงจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินทางต่อกันในจังหวัดสระแก้วกันอีกหนึ่งคืนนะผมก็วันนี้เป็นวันที่สอง ที่เรามาเที่ยวจังหวัดสระแก้วแล้วผม ก็ถ้ามาสระแก้วที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ น่ามากางเต็นท์นี่ครับ บรรยากาศก็ ไม่เงียบไม่เหงาครับผมมีคนกางเต็นท์อยู่รอบ อ่างเก็บน้ำตรงนี้เลย โอเคครับไปเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ เก็บของแล้วก็เดินทางต่อกันที่จังหวัดสระแก้วครับผมวันนี้อีกหนึ่งวัน ลุยกันไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับทุกคน ได้มาแล้วผมกับอีกหนึ่งปั๊มพาสปอร์ตของอุทยานแห่งชาตินะผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติปางสีดาครับผม เราจะไปดูน้ำตกและความงดงามของธรรมชาติกันที่นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออาบน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกันดีหรือยังไงดีเล่นน้ำตกไหม <laughs> ไปดูไปดูก่อนไปดูก่อน
ได้ไป ไปดูน้ำตกก่อนก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างในครับขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน นี่บรรยากาศ ที่ลานจอดรถครับ นี่ครับทุกคนข้างหน้าคือน้ำตก ปางสีดาของจังหวัดสระแก้วครับผม วันนี้มีน้ำสวยงามใช้ได้เลย ดูนะครับ นี่ ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ละโลแล้วผมก็เป็นจุด ที่เขาบอกว่าเป็น unseen ของสระแก้วเราก็ต้อง มาดูสักนิดนึงครับผมก็ต้องนั่งรถอีแตนอย่างนี้เข้าไปครับผมก็เขาเที่ยวคิดว่า เที่ยวคิดเที่ยวละสองร้อยห้าสิบบาทครับนั่งกันได้ประมาณ อ่าสิบห้าคนได้อยู่ครับผมแต่เรามาสองคนก็ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมไป เราไปดู เรารู้กันครับว่าเป็นยังไงผมก็เห็นแค่รูปภาพจากตามป้ายเหมือนกันเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับ ผมนั่งรถอีแตนลุงเข้าไปครับเนี่ย นี่ครับผม ถึงแล้วครับผมกับที่เขาเรียกว่า ละลุ มันก็คือ มันคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มันก็จะเป็นแบบ
เหมือนสนามบีบีกันเลย
กองหินแบบนี้ครับผม กองหิน อืม มันคือกองหินแบบนี้ครับทุกคน เห็นไหม ก็ คุ้มค่ากับการเข้ามาดูไหมก็ให้ทุกคน ดูเองแล้วกันครับว่า สองร้อยห้าสิบบาทกับเห็นวิวแบบนี้ทุกคน ว่าคุ้มไหม ลุงข้างในมันมีอีกไหมลุงมีข้างในข้างในอีกใช่ไหมครับ
ส่วนมากเขาจะไปจอดข้างหน้านะให้ถ่าย เพราะว่า ตอนข้างหน้ามันจะมีป้ายมีอะไร
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงเขาถึงเรียกไอ้ลาลูอะลุงรู้ไหม
เขาบอกว่ามันเป็นภาษาเขมรละลุอ่าละลุแปลว่าทะลุอ่ะ
ภาษาเขมร อ๋อ
มันเป็นภาษาเขมรสงสัยเขมรพาเรียกก่อน
อืมครับ
เขาบอกว่าเป็นภาษาเขมร บ้านเราก็มันเป็นจะเป็นโป่งจะพวกโป่งยุบดินยุบนะ
อืมครับ
เดินทางไปนั่นเดี๋ยวผมไปนะตรงนั้นแหละมันจะเข้าไปด้านนี้เลยด้านในก็กว้าง
ครับ ได้ครับ
เล็ง
ร้อนครับ
เล็งสดเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้
โคตรร้อนเลย
ก็เขาบอกว่าที่นี่มันสามารถดูได้ตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืน ผมคิดว่าน่าจะถ่าย กับอ่าเรารู้นี่ก็ถ่ายกับดวงดาวน่าจะ เป็นวิวอีกแบบหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ผมว่ามันเป็นเที่ยงอ่ะ มันร้อนอ่ะ นะครับผมจากนี้เราคงจะหาข้าวกินแล้วก็ ไปที่เที่ยวอีกสักหน่อยก่อนที่จะกลับเข้าเมืองสระแก้วนะผมค่ำคืนนี้ไปดู แสงสีที่เมืองสระแก้วนะผม ไปตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามากันอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสระแก้วครับตอนเราอยู่กันที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆครับผมอ่านไม่ออกจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่ของปราสาทนี้กันว่า ปราสาทนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับผม ก็เข้ามาค่อนข้างจะร่มรื่นครับ เดี๋ยวไปดู ปราสาทก่อน ว่าหน้าตาเป็นไงครับ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าด้วย ก็ถ้ามีโอกาสมาก็ลองแวะมาดูครับ ดูปราสาทกัน ข้างหลังผมนี่คือปราสาทสด๊กก๊อกธมครับผมก็ ความสวยงามก็ประมาณนี้ผมส่วนเรื่องประวัติ ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไป search Google ให้แล้วกัน ประมาณนี้ครับผมกับปราสาทที่นี่ ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่อรัญประเทศแล้วผมก็ น่าจะเป็นที่สุดท้ายของการเที่ยวที่ จังหวัดสระแก้วผมแล้วก็ได้โรงแรมแล้วผมกับโรงแรมที่มีชื่อว่า โรงแรมอารัน การ์เด้น ก็คืนละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะผมไปเดี๋ยวค่ำคืนนี้ขอพักผ่อนกันก่อน ตอนเย็นมาลุย กันที่เมือง ดีกว่าครับผม ไป ขอพักผ่อนกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องด้วยกัน ห้องสอง ไหนวะ ห้องอยู่ไหนวะ
ห้องเลขอะไรนะสองสองสี่นี่
สองสี่
หน้าประตูเลย
เปิดยัง
เนี่ย
ครับผมนี่ นี่คือห้องนะผม นี่ ก็พอนอนได้ครับทุกคน โอเคครับค่ำคืนนี้ เจอกันตอนเย็นครับขอพักผ่อนเก็บข้าวเก็บของก่อน อาบน้ำอาบน้ำแล้วตอนเจอกันตอนเย็นครับ สวัสดียามเย็นที่ อรัญญประเทศครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา อ่าทุ่ม สามสิบห้านาทีครับ ก็เรากลับว่าจะมาเดินหาอะไรกิน ยามเย็นกันสักหน่อย มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเมือง ของเมืองกันนะผมก็เห็นตรงนี้มีตลาด เดี๋ยวไปดูกันนะผม ก็ที่ทางของเราก็จะใกล้กับ พี เจ ด้วย ก็ได้เลยครับใครอยาก ซื้ออะไรกินก็เข้ามาได้เลย ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดู อะไรกินสักนิดนึง ก่อนจะนอนพักผ่อนกันคืนนี้ครับว่า ตลาดแถวๆนี้มีอะไร ให้ดูบ้างครับไป ไปดูกัน ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดสดตอนเช้าอะตลาดเช้า ตรงนี้ก็จะมีบึงครับผมไม่รู้บึงอะไรเหมือนกัน ก็ ตรงนั้นจะเป็นตลาด เทศบาลของเมืองอรัญประเทศนะผม ตอนเช้าเรามาหาอะไรกินกันตรงนี้ดีกว่า ผมกล่าวว่าผมดูในแผนที่มันมีว่าตรงนี้มี ถนนคนเดินเนี่ยเดี๋ยวไปเดินดูว่า เป็นยังไงครับ ครับผมตรงข้ามผมก็คือถนนคนเดิน อรัญประเทศนะผมก็วันนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงาครับ ก็เดี๋ยวเราคงจะเดินเล่น รอบๆแล้วก็ไปหาร้านข้าวกินสักร้านหนึ่งแล้วก็ พักผ่อนพรุ่งนี้เดินทางกลับกันนะผม ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ จากที่เราเดินรอบๆเมืองมาก็ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น จุดที่คึกคืนคึกคักที่สุดแล้วผมก็คือหน้าตลาดเทศบาลนะผมก็จะมี ร้าน ขายอะไรแบบเนี้ยก็เป็นจะเป็นข้าวหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะมีตรงเนี้ย เยอะที่สุดแล้วผม ก็ สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะต้อง จบด้วยการกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง แบบนี้นะผมกับที่เมืองอรัญประเทศนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าว่า มีจุดไหนจุดเที่ยวให้เราอีก ไปกันอีกบ้างครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกัน เจอกัน พรุ่งนี้ครับ ครับผมและแน่นอนที่สุดถ้ามาอรัญประเทศนี่ก็ถ้าไม่มาที่นี่ ก็เหมือนจะมาไม่ถึงครับผมกับที่นี่ที่เขาเรียกกันว่า โรงเกลือครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็นสินค้ามือสองหรือสินค้า ก๊อปเกรดเอครับผมก็ บรรยากาศประมาณนี้ครับผม ผมว่ารู้สึกช่วงนี้จะค่อนข้างจะ เหงาเงียบๆครับผมไม่ค่อยมีคนมาเดินช้อปปิ้งกันเท่าไหร่หรือว่าเราเดินไม่ถูกจุดก็ไม่รู้นะ ครับเดี๋ยวเราเดินหา อะไรกินกันสักหน่อยแล้วกันแล้วก็เดินทาง กลับกันนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด สามวันสองคืนที่จังหวัดสระแก้วครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้าผมกับรายการไม่กี่บาทรายการที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ข้ออ้างของการเดินทางอีกต่อไปครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ